แจ่วปลาแดก มันน้ำลายแตกเลย อืม เหลือบักม่วงป่า ซื้อมาอีก พวงละยี่สิบบาทบักหลายหนึ่ง อันนี้นะสองอันนี้หกสิบบาท อยากกินแบบเนี้ย แบบปอกไปพร้อมกินไปนำ อืม รู้สึกว่ามันทุลักทุเลดี <laughs> อืม รู้บ่ ว่าเฮ็ดคลิปแต่ละมื้อนี่มีดก็เอามาหลายอันซะเหลือเกิน ว่าทำคลิปในแต่ละวันน่ะ กว่าจะได้คลิปมาน่ะเธอเอ้ย แต่ละคลิปที่เธอเห็นนั่นน่ะห้านาทีสิบนาทีเจ็ดนาที ปลาแดก ใช้เวลาเด้ อืม บักม่วงอันนี้มันแซ่บเลย มันเปรี้ยวพอดี บักม่วงแก้วเนี่ยสุกก็แซ่บ กรอบ แซ่บ มันกรอบดี อืม บางคนมักกินสุกเลยเนี่ย เหลือ มันแซ่บเนาะบักม่วงแก้วพอและล่ะเบิ่งแซ่บบ่ซุมเจ้าเบิ่งฉันบ่จบหรอกคลิปที่กินบักม่วงกินหยังนะเป็นหยังแบบติ น้ำลายแตกเออเอาแค่นี้ล่ะสวัสดีค่ะ